สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องไอ้อยู่ดีมีแฮงคำคำคุ้นคุ้น ผู้ใดก็ได้ หาเงินหมานเงินหาคำหมานคำพี่น้อง มื้อนี้ ลุงอ้วนลงคลิป ตะเช้าจักหน้อยพี่น้องมื้อนี้ พี่ละอีทงไห้ทงหน้า ทางบ้านลุงอ้วนพี่ละบ้านห้วยคู่หมู่14ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ย มา เปิดราคาขายควายเจ้าของพี่น้องมือนี่ ยากหลายภารกิจหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยจำเป็นสิได้ขายควายออกพี่น้องเอ้ย ตะกี้เลี้ยงงัวเด้พี่น้อง เลี้ยงงัวอยู่สองที่แรกเลี้ยงควาย เลี้ยงควายอยู่2 ปีพี่น้อง ขายควายออกเอางัวมาเลี้ยงงัวอยู่2 ปีคือกัน2 ปีหรือ3 ปีงัว ผมก็ขายออกว่างผลพี่น้องขายยกหมดเลยงัว เอาควายมาพี่น้องไอ้บาทนี่ เอาควายมาแล้วเจ้าของก็ยากพี่น้องเอ้ยน้ำบ้านน้ำเมืองแน่ น้ำภารกิจส่วนตัวแน่ มันเวลา แต่เวลาสิไปหาลงคลิป นำเสนอไปพี่น้องนำ ตลาดนัดหัวควายหรือว่าน้ำทงไห้ทงหน้า พี่น้องผู้ทำเกษตรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเปิดราคางัวราคาควายนะครับน้ำทงไห้ทงหน้า หรือน้ำคอกน้ำฟาร์มก็ได้บ่ค่อยได้ไปพี่น้อง สังเกตเบิ่งลุงอ้วนบ่ค่อยได้ลงคลิปซุมื้อนี้ มื้อนี้เลยว่าสิ คุยกับแม่บ้านเลยว่า ลงคลิปเปิดราคาขายควายเจ้าของสนอกพี่น้องไอ้มาเบิ่งเอาไปเลี้ยงซอยลุงอ้วนเด้อ ขายบ่แพงดอก เนี่ย ควายสายพัฒนาดอกลุงอ้วนเอามา อยู่นำเจ้าของไม่มีเวลาเบิ่งแย่งดูแล นี่แหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยามมื้อเช้าก็ปล่อยมากินเฟี้ยงกินหญ้าแห้งสิละ <laughs> ก็เฟี้ยงเนี่ย อันกล้วยดอนตัวนี้จนเป็นกล้วย จนเป็นกล้วยแดงพี่น้องเอ้ย เป็นสายพัฒนามาเด้บ่เป็น ขี้ไล่บ่นี้เด้เพิ่นว่า กล้วยมีตระกูลอยู่ ทุกวันสั่งมาแตะพูนพี่น้องเอ้ยแต่ทางฟาร์มทางคอกทางหนองบัวลำพูพุ่น มาทีแรกว่าเป็น ดากบานถอยยังไง มาอยู่ลงอ้วนเหี่ยวเขาเหี่ยวเขา เนี่ยเพิ่นเดียกับว่าธรรมดาเด้ ลูกหลานสร้างหมดเด้เนี่ยบ่แม่นลูกหลานควายเด้ลูกหลานสร้างนี่พี่น้อง สร้างอุดรหมดเด้เนี่ย เพิ่นว่ามีใบบี้ ใบเกิดใบ หลักฐานการเกิดอย่างดี อันลุงอ้วนที่เปิดราคาขายอยู่นี่นี่ หาตัวแล้วพี่น้องเอ้ย หาตัวนี่ซื้อหาได้เก็บ เพราะว่ากว่าสิได้เก็บเนี่ยมีสองแม่ใหญ่เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นท้องใกล้สิได้กิน ใกล้สิได้เก็บ ใบผักอีเลิศได้พี่น้องแม่นี่ก็ได้ สิไปเก็บ8 เดือนแล้ววะ อันแม่นั่นก็ ย่อยหลายย่อยย่อยลูกย่อยย่อยย่อย ให้พอได้นะ เพิ่นนั่น หวงมาค่อยหน่อยมาไก่บ่ได้แม่นี่ก็ได้ ร้อยยายย่อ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  ลูกอ้วนใส่ซื้อเพิ่น อันนี้แม่ บัวคำ ท้องจะออกได้ไรกันแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อหาได้เก็บนะพี่น้องเด้อ อันนี้แม่บัวเงินนี่ท้องใหญ่กว่าแม่นั่นอยู่ดอก เบิ่งรายละเอียดจังหน่อยพี่น้อง แม่นี่ เพิ่นสูง140บ่ได้พี่น้องนี่30 40บวกลบไปแล้วพี่น้องเนี่ย แม่นั่นนี่138 39เอาฟังราคาจังหน่อยพี่น้อง ลุงอ้วนบ่เอากำไรกำดอกอย่างดอกเอาทอทุนเนี่ยลุงอ้วนซื้อมา101,000ครับพี่น้องเอ้ยหาตัวดิ เผื่อ FC ลุงอ้วนกันผู้ใดอยากได้มาไปเลี้ยงนี่ลุงอ้วนที่ ซอยคารถคาร่าดอกพี่น้องเอ้ย ทั้งไกลวะทั้งไกลทั้งไกลคุยกันพี่น้องเอ้ย ควายสายพัฒนาเด้อพี่น้องเอ้ย มาไปเลี้ยงซอยลุงอ้วนนะ อ้วนยากหลายซุมื้อนี่ ก็สิ ขอเวลาพี่น้องเอ้ยขอเวลาไปลงคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ทั้งขอกดำฟาร์ม เปิดราคางัวราคาควายพี่น้องบัดนี้ ไปที่ของเจ้าของก็ยากหน้ายากหลังพี่น้อง ยากหน้ายากหลังห่วงหน้าห่วงหลัง เลยที่ เปิดราคาขายควายเจ้าของออกสะดอกพี่น้องเอ้ย ควายหาโตเด้อพี่น้องเอ้ยแม่นี่นี่ เพิ่นได้ลูกสาม ลูกสองลูกสามในท้องวะเพิ่นนี่นี่พี่น้อง ลูกสาม ลูกสามในท้องนี่ใกล้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ใกล้ได้หาผักอีเลิศแล้ว แม่นั่นคือกันหุ่น ออกได้ไรกันละ แต่ว่าสองหนังนี่เนี่ยเพิ่นนี่พร้อมผสมนะลุงอ้วนบ่มีควายผูพี่น้อง ยังบ่ทันได้ผสมแต่ว่าเพิ่น พร้อมผสมแล้วมัน2 ปี 2 ปีกว่าๆแล้วล่ะ หนังสีชมพูอ่องต้องที่พี่น้องเอ้ย มาอยู่น้ำลุงอ้วนน่ะเกียกขี้ตม เล่นน้ำเล่นโค้นเล่นขี้ตมคักไรคนแดงยังครึ่งวะ เอามาที่แรก เป็นควายฝ่าย หนังสีชมพูอ่องต้องหัวกะบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย ควายปอดดีอยู่ เรียบแก้วเขาแก้วพอละ เรียบแก้วเขาแก้ว เลี้ยงควายดอนเป็นตัวเขาคำเลี้ยงควายดำแล้วเป็นตัวเขาแก้วเพิ่นว่า เอาผู้ใดพ่อมีทุนมีห้อน ก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนที่ลงไปให้ พี่ละ อันนี้เป็นควายของลุงอ้วนโดยตรงเลยพี่น้อง เปลี่ยนเลี้ยงควายแล้วก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวแล้วมาเลี้ยงควายเนี่ยลุงอ้วนเป็นคนมักงัวมักควายตัว เจ้าของอยู่ไฮ่อยู่นา จนในว่าลุงอ้วนบ้านนาละ วันนี้ก็จะปลดปล่อยออกพี่น้อง ปลดปล่อยออก อยู่ดีไม่แห้งบุละเพราะไอ้ใบเป็นกระสิ เอาขึ้นมาอีกดอกเคจากเลี้ยงวะ นี่ขอเวลา ให้ลงโตเห็ดน้ำบันน้ำเมืองแน่จังหน่อยก่อน กลับไปหาเลาะถ่ายคลิปเปิดราคางัวราคาควายพี่น้อง สนอก พี่ละ ปักหมุดพิกัดอยู่ทางบ้าน ลุงอ้วนพี่ละทงไฮทงหน้าบ้านห้วยคู่หมู่14ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง ควายหาตัวลุงอ้วนเปิดราคาขายอยู่นี่ สนใจก็โทรมาทักมาเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อหาได้เจ็ด เพราะว่าสองแม่หนึ่งเพิ่นใกล้อีก ไอ้หาพักอีเลือดแล้ว อันนี้มาเลี้ยงอยู่หน้าเพิ่นนี่พี่น้องนี่ เอาลวดมาล้อม ปล่อยไว้หน้าเขาเจ้า หน้าขางเคียง หูหูดอก ยามแรกมันก็ขึ้นไปเองสาน้ำก็ยี่รอควักคุณ แม่นี่พร้อมผสมนี่พี่น้องเอ้ย2 ปีกว่าแล้วล่ะ ควายเผือก เพิ่นขาดน้ำเลี้ยง ขาดยา แม่นั่นท้องเป้งแล้ว คุณแม่หนึ่งแม่ใหญ่เพิ่น แม่นั่นก็ลูกสามแล้ว เอาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องไอ้คนทำงานคนใส่แรงงาน ผู้หาเงินหาคำก็ได้ทั้งต่างดินแดน ทั้งไกล บ่ว่าสิปีอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ได้ ให้ได้โชคมันๆ หาเงินให้มันเงินเด้อพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ทองคำหึงราคาแพงหาคำให้มันคำเพิ่นว่า งัวควายปลายเขาก็ราคากับสิประมาณนี้แหละพี่น้องซุมื้อนี้ บ่ไปหน้ามาหลังดอก ก็เลยลุงอ้วนก็เลยว่าเปิดราคาปลดปล่อยออก บ่ได้ห่วงหน้าห่วงหลังซะสนอกให้มีเวลาไปเห็นไปนี่ให้มัน ได้สบายใจซะ ผู้ใดคิดว่าอยากเลี้ยงควายก็สายพัฒนาก็มาเอาได้อพี่น้องเด้อ โทรมาเอา ควายหาโตในลุงอ้วนซื้อมา101,000ก็หักได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงได้ประมาณ3 เดือน4 เดือนนี่แหละ แม่นี่ส่งท้องไงกลัวอยู่ เนี่ย ต้องเป้งแล้วพี่น้อง ที่ว่า 7-8 เดือนเอา9 เดือนแล้วบ่นี่ เนี่ยสองแม่นี่ ซื้อหาได้เจ็ดนะพี่น้องเด้อบ่เบิ่งเอา ความสูงมันจะ138 39 40พุ่นละเนี่ยแม่ที่หลังแม่ยางน้ำก้นนี่140บ่ได้นี่ ท้องเพิ่นใกล้แล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศน้ำทงไห้ทงหน้าพี่น้องก็เปิดราคาขายควายเจ้าของ ขายควายลูกอ้วนเองมื้อนี้ มาไปเลี้ยงซอยลูกอ้วนนี่เด้อผู้ พอมีกำลัง เลี้ยงผู้กำลังซื้อขายก็ได้ผู้มีทีวีทาง มียายเพิ่นกิน ทั้งบ้านลุงอ้วนก็ตกสภาพ เขาน้ำทำปลาแล้วก็สิประมาณนี้ละพี่น้องนานี่แรงแห้ง มีแต่เฟี้ยงแห้งที่ละปล่อยเพิ่นมากินแต่เช้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา ในการเดินทางไปทำคลิปนำเสนอภาพบรรยากาศหรือเปิดราคางัวราคาควายพี่น้อง นะครับ ผู้ที่ต้องการจะซื้อจะขายก็ได้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับสวัสดีครับผม